และถ้าอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าทุกวันเนี้ยพี่เห็นนะข่าวพลอยชมพูมีคนจับคู่กับคนนี้อยากให้คู่มันมีมันมีแรงเชียร์เนาะมันมีแรงเชียร์ที่ที่เหมือนเขาอินอะเขาเห็นผลงานเห็นอะไรเขาก็อยากให้เป็นคู่กันเรามีแบบโอนอ่อนไปตามนั้นไหมเหมือนแบบเออว่ะเออเขาเชียร์แล้วเราก็
ค่ะ อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราเราจะแบบว่าเน้นที่ประสบการณ์ของเรามากกว่าหมายถึงว่าแบบสมมติว่าเราคุยกับคนเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้โฟกัสคำพูดของคนอื่นว่าแบบเออเขาเขามองว่ายังไงอยากจะแบบให้คู่กันหรืออะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราคุยกับคนนี้แล้วมันมันไม่
ไม่ค่อย ของคนรอบข้างอืม
happy เราก็ไม่อยากคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ เออ ดีนะก็คือไม่ได้แบบเชียร์เนาะเราก็อยากที่จะแบบเฮ้ยเราต้องกังวลไหมที่จะอะไรยังไงแต่สุดท้ายง่ายๆเลยคือน้องก็คือมองแค่ใจ
อืม อ่า ใช่
เออใจคือความรู้สึกที่สำคัญมากๆแล้วถ้าวันหนึ่งที่มันมีแรงบีบว่าแบบเฮ้ยต้องบีบแบบเพราะเรื่องงานอะถ้ามันจะไปต่อด้วยกันถ้ามันไปเป็นคู่แล้วมันจะไปได้ไกลกว่า
ค่ะ อืม อ่าจริงๆถ้าแบบเรื่องงานแบบถ้าสมมติว่ามีคู่จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูสามารถทำงานได้เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่สามารถแยกงานกับเรื่องส่วนตัวได้อะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็จะชิล
ทำไงอะ อ่า อ่า เออ เนาะก็อย่างน้อยอยู่กับอยู่กับคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนเราก็ไม่รู้วันนี้ยังไงแต่วันหนึ่งอาจจะพัฒนาไปก็ได้
มาก ใช่ อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าคือชีวิตเนี่ยเหมือนมีแบบแผนในการวางแผนแต่จริงๆชีวิตของน้องก็ก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆด้วยความเข้าวงการตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม ใช่
มีทั้งแบบข่าวลือมีดราม่าเราจัดการยังไงเรานิ่งไปหรือว่าเราปล่อยผ่านหรือว่าเรา
ส่วนมากแบบแล้วก็จะพยายามปล่อยผ่านคือเมื่อก่อนหนูก็มีดราม่าหลายอย่างมากเรื่องของการร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งแบบมันก็มีบ้างที่เราแบบว่าเราอดทนกับมันมานานจนบางทีเราก็มีการโต้ตอบบ้างมันจะเป็นแบบว่าในจุดที่เราสุดๆแล้ว
อืมอืม อ่า
แต่ว่าส่วนมากก็จะพยายามปล่อยผ่านอะไรเงี้ยค่ะ